ลมหนาวมาเยือนอีกแล้วผู้คนบนท้องถนนสวมใส่เสื้อผ้ากันหนาวและหมวกเพื่อป้องกันความหนาวเย็นเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอุณหภูมิลดแตะ สิบ องศากรมอุตุนิยมวิทยาเตือนอุณหภูมิจะต่ำเป็นพิเศษใน แปด เมืองได้แก่ไทเป นิวไทเป เทาหยวน มาจู ซินจู เหมียวลี่และจินเหมินลมหนาวลูกนี้จะกระทบต่ออากาศไต้หวันในช่วง สิบห้าถึงสิบเจ็ด มกราคม ภาคเหนือและภาคตะวันออกมีโอกาสที่ฝนตกเพิ่มสูงขึ้นวันพุธอากาศจะอุ่นขึ้นแต่วันศุกร์จนถึงวันเสาร์นี้จะมีลมหนาวลูกใหม่มาเยือนอีก
那这一段期间呢，北台湾整天都是气温偏冷的。那其他地区呢，低温方面，在中部以北跟东北部地区有机会来到十二、十三度，其他地区预估也有十四、十五度的这个低温。
แพทย์เตือนผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง และน้ำตาลในเลือดสูง มีโอกาสป่วยเป็นโรคหัวใจ และอัมพาตเพิ่มสูงขึ้น ขอให้เพิ่มความระมัดระวัง
突然天气变冷会造成交感神经突然受到刺激之后，造成血压上升、心跳变快，而造成心脑血管的意外事件发生。
แพทย์แนะนำว่าในช่วงเช้าให้เปลี่ยนมาออกกำลังกายในร่ม ดื่มน้ำเปล่าให้มากขึ้น เพื่อไม่ให้เลือดข้น หากมีอาการแน่นหน้าอก หายใจลำบากและเหงื่อออก ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที สหภาพแรงงานบริษัทจงหวาเอ็กซ์เพรสรวมตัวกันประท้วงที่หน้าสภาบริหารเมื่อเช้าวันนี้ โดยไม่พอใจที่เมื่อปีที่แล้วแม้มีการปรับเพิ่มเงินเดือน แต่เงินรางวัลผลงานประจำปีนี้ลดเหลือเพียงหนึ่งเดือน น้อยกว่าปีที่แล้ว สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น เหรียญ พร้อมขู่ว่าอาจจะมีการนัดหยุดงานประท้วงได้ทุกเมื่อ
在这十八年来，我们大家的薪资都很低。去年的七月，我们争取到了五千块的加薪，今年我们的绩效奖金却被扣到三到五万。
ธนาคารในไต้หวันมีกว่า สามพัน สาขาประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าสาขาหรือเกือบครึ่งหนึ่งใช้บริการของจงหวาเอ็กซ์เพรสหากหยุดงานประท้วงกระทันหัน ธนาคารและการเงินของบริษัทอีกจำนวนไม่น้อยจะได้รับผลกระทบด้วยด้านบริษัทจงหวาเอ็กซ์เพรสเผยว่าวันที่ สิบ มกราคมมีการจ่ายเงินรางวัลผลงานประจำปี หนึ่ง เดือนและโบนัสประจำปีอีก หนึ่ง เดือนแล้วอย่างไรก็ตามวันที่ สามสิบเอ็ด นี้จะมีการประชุมหารือข้อเรียกร้องและอาจจ่ายเพิ่มอีก ศูนย์จุดห้า เดือน ด้านสหภาพแรงงานเรียกร้องให้บริษัทจ่ายเงินรางวัลให้พนักงานก่อนตรุษจีนอย่ายื้อเวลาเพื่อให้พนักงานได้ฉลองตรุษจีนอย่างมีความสุข ผลวิจัยของสหรัฐล่าสุดพบผู้ที่เคยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไตสมองและหัวใจอาจชราภาพเร็วกว่าปกติ สามถึงสี่ ปี และหากติดเชื้อซ้ำมีแนวโน้มชราภาพอย่างรวดเร็ว หรืออาจป่วยเป็นโรคใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีก
我们的颜面神经受到了神经免疫的发炎反应，局部损坏了一些神经的传导，导致了神经的呃局部的瘫痪，使得我们眼睑下垂，然后甚至有些人会流口水。
นอกจากนี้ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อสหรัฐหรือ ซี ดี ซี เผยว่าจากการเฝ้าระวังพบวัคซีนไฟเซอร์รุ่นใหม่อาจมีปัญหาเรื่องความปลอดภัย เจ้าหน้าที่ผู้หนึ่งเปิดเผยว่าผู้สูงอายุที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์รุ่นใหม่ ห้าจุดห้า แสนคน มี หนึ่งร้อยสามสิบ คนเป็นอัมพาตภายใน สาม สัปดาห์ ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันแถลงว่าจะจัดประชุมกับผู้เชี่ยวชาญ หากพบมีปัญหาจริงก็จะไม่จัดซื้อวัคซีนดังกล่าว เครื่องบินลำนี้กำลังเตรียมร่อนลงจอด แต่หัวเครื่องกลับปักลงและสุดท้ายมงโลก เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมเกิดเหตุเครื่องบินของสายการบินเยติแอร์ไลน์ที่บินขึ้นจากกาฐมัณฑุบรรทุกผู้โดยสารพร้อมลูกเรือทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คน เป็นผู้โดยสาร หกสิบแปด คน ลูกเรือ สี่ คน ตกลงขณะเตรียมร่อนลงจอดที่เมืองโปคระ เมืองใหญ่อันดับสองของเนปาล ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงและเจ้าหน้าที่กู้ภัยรุดไปยังที่เกิดเหตุ พบเพลิงลุกโชติช่วง ตัวเครื่องครึ่งหนึ่งติดอยู่บนเนินเขา ส่วนอีกครึ่งหนึ่งร่วงลงสู่แม่น้ำ
Fighter plane जैसे कि मिसाइल को डॉज करने के लिए टिल्ट होता है ना, मैंने उसे देख लिया है।
ผู้เสียชีวิตรวมถึงทารกและผู้โดยสารต่างชาติเป็นชาวอินเดีย รัสเซีย เกาหลี ไอร์แลนด์ ออสเตรเลีย อาร์เจนตินา และฝรั่งเศส เป็นต้น นับเป็นอุบัติเหตุทางอากาศที่ฆ่าชีวิตคนมากที่สุดในรอบ สามสิบ ปีของเนปาล สถานที่เกิดเหตุคือเส้นทางที่มุ่งสู่เทือกเขาหิมาลัย ท่าอากาศยานในเมืองนี้เพิ่งเริ่มเปิดใช้เมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้ว เครื่องบินที่ร่วงตกเป็นเครื่องบินโดยสาร เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง เครื่องยนต์เทอร์โบใบพัดคู่ อายุ สิบห้า ปี หลายสายการบินใช้เครื่องบินรุ่นนี้ แต่หลายปีที่ผ่านมาก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง